สวัสดีครับ มาพบกับผมพรานกบในช่องพรานกบพาลุยครับผม วันนี้ออกว่าจะออกมาหาดูผึ้งดูมิ้มตามกอไผ่ ตามพุ่มอย่างงี้ครับผม ไม่รู้ว่าจะมีไหม ออกมาสำรวจครับผม เคยมาแล้วครับมันไม่มี แต่ก่อนเคยเห็นเคยมีเคยได้ครับผม ไป ลุยกันครับ นี่ครับพุ่ม ยังเป็นตาอยู่นะ เป็นตาอยู่เนาะ อืม ฮึ เอาเอา เหมือนครับเหมือน เจอจริงๆครับตรงนี้ เจอจริงๆครับผม โอ้แต่ว่ายืนลงไป ครับรังใหญ่ด้วยครับ เลยซูมให้ดูครับ มันอยู่ ในน้ำครับ นี่ครับรังผึ้งครับ ใหญ่มากเลยครับผม ทำไงล้นแล้วก็ อาจจะเป็นมีดฟันเนาะ มีดฟันดึงมามีเครือด้วยไม่รู้ว่า อืมมันจะแตกไหม อ่ะยังไงก็เดี๋ยวลนดูก่อนครับ ครับต่อลงไปข้างล่างเนาะ อย่าใช้ธูปสองดอกนะครับเพราะว่า เป็นผึ้งที่ต้องฟันเป็นมิ้มเนาะเป็นมิ้มที่ต้องฟันเอา ฟันแล้วค่อนข้างจะดุครับผม เราก็เลยต้องใช้สองดอกครับผม ใช้ธูปสองดอก ไป ลุยกันเลยครับ ลนเลยครับผม เชิงไก่นะครับผม แม่มันจะตกใส่น้ำไหมเนาะนี่เนาะ ก็เห็นขอบรังแล้วครับสวยอยู่ครับแต่ว่าน้ำเดี๋ยวดูน้ำอีกทีครับเพราะว่ามองยังไม่เห็นครับ ไม่ชัดเท่าไรครับ มองดูเหมือนน้ำจะปิดตาด้วยครับผมเหมือนน้ำจะสวยครับ รังใหญ่พอสมควรครับ กลัวแต่ตอนฟันนี่แหล้ว มันจะแตกเนาะ อ่ะโอเคครับผม ฟันเลยครับ โอ้ โอ้ เพื่อน ดีไม่ถึงน้ำเนาะ อ่า ค่อยลากมาครับผม เสียเครือด้วยครับ อืม ถึงมาเลยครับผม เครือกระติด โอ้ สวย สวยงาม โอ้ย โอ้ยหัวน้ำแตก โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ โอเค โอ้ยหัวน้ำแตก ลมขวดอีกนิดนึงครับผม หัวน้ำเชิงแตกเนาะ นี่ครับผึ่งมันไม่ได้อยู่ไกลมือมัน เชิงยืดไกลมือครับ ยากหน่อยนึง ตัดเลยครับ โอเค รังผึ้งครับผม ไปเดี๋ยวไปดูข้างบนครับเดี๋ยวไปเขี่ยแม่ข้างบนเนาะ เขี่ยแม่ออกกันเลยครับผม อืม โอ้หลังสวยครับ นี่ครับ หัวน้ำช้ำๆครับผม แต่แตก <laughs> ตรงนี้ก็ฝั่งนี้ครับผม ดึงเอาเนาะ มันเลยแตกโอ้หน้าก็มืด <laughs> โอเค เดี๋ยวไปรุ่นต่อครับผม ครับแวะมาดูนี่ครับ เป็นตามีเนาะ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆครับผม ว่ามีไม่มี เป็นตามีครับ โอ้ บรรยากาศ ตามีแท้ เอ้า เฮ้ย มีครับนี่ แต่ทำไมรังเป็นอย่างนั้นครับ โอ้ทางนี้ย้อนแสงเนาะ เดี๋ยวหันทางนี้ครับ หันอีกทางหนึ่งครับผม นี่ เอ้ามันแหว่งกลางครับผม โดนนกตีหรือเปล่าครับ ไอ้ แต่น้ำหวานก็เต่งดีนะครับผม อันนี้น่าจะได้โหน เดี๋ยวลมควันแล้วก็โหนดูครับผม จุดทูบเรียบร้อยครับอ่ะลนกันเลยครับผม ทุบทุบ มีหน่วยสลิดดา แต่น่าจะแก่แล้วเลยครับ กดขึ้นไปแล้วครับ โอ้รอยรังอย่างงามเลยครับ รอยหนกมากนี่ แต่ไม่เห็นหัวน้ำนะครับ น้ำน่าจะดีครับผม ขออนุญาตโหนก่อนครับ โอ้ครับไม่รู้ว่า โดนอะไรครับผม อาจจะเป็นนกเนาะ โอ้เสียดายครับ มีน้ำไหมนี่ ดูครับ น้ำก็มีหน่อยเดียวเว้ย เอาให้ดูครับผม ไม่เหลือแล้ว โอ้เสียดายครับ ไม่ได้เอาแล้วครับไว้นี่แหละครับผม ไปออกกันครับ